เรื่องราวของโหงวเฮ้งออกมาก่อนเลยนะคะ ถามว่าโหงวเฮ้งเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้จริงไหมจริงนะคะบางคนไปทำศัลยกรรมมาสวยพริ้งไปได้ผัวรวยแต่งงานชีวิตสุขสบายเลยจบบึ้งชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยน จากหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่จมูกบี้ตาหยีอย่างเงี้ยปากเหยินอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมแต่พอไปทำศัลยกรรมก็แบบชึ่งขึ้นมาวันดีคืนดีไปเจอเศรษฐีหนุ่มเขารับไปเป็นแฟนแต่งงานกันถูกต้องตามกฎหมายเรียกว่า พลิกชีวิต <laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมืออ่ะเดี๋ยวอันไหนหน้ามืออันนี้หน้ามือใช่ไหมจากไม่ใช่สิมันต้องว่ายังไงพลิกชีวิตจากหลังมือไปหน้ามือคือพลิกจากที่ชีวิตแย่ๆดีขึ้นไปเลยเพราะว่าไปทำศัลยกรรมให้สวยขึ้นมาเห็นไหมคะใครบอกว่าศัลยกรรมไม่ได้พลิกชีวิตอันนี้ถูกหลอกแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากสวยอยากหล่อไปทำศัลยกรรมได้ค่ะคนที่จะทำศัลยกรรมออกมาได้สวยได้หล่อจริงๆนะคะอานิสงส์บางเรื่องบางราวคือคุณได้ไปสร้างพระพุทธรูปไว้อย่างสวยงามหรือว่าได้ไปตกแต่งองค์พระได้ไปซ่อมแซมองค์พระให้ออกมาได้อย่างสวยงามหรือว่ามีในเรื่องราวของอานิสงส์ของการรักษาศีลมาส่งผล ศัลยกรรมไม่ใช่ว่าใครจะทำแล้วจะปิ๊งได้นะคะบางคนทำแล้วตาบิดตาเบี้ยวจมูกเบี้ยวปากแหว่งปากเป็นตะพึดตะพือเป็นตีนตะขาบก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะอันนั้นคือบุญมันไม่ส่งผลอยากจะสวยแต่ว่าอานิสงส์ของศีลมันไม่ส่งอานิสงส์ของการซ่อมแซมองค์พระด้วยอานิสงส์ของการสร้างพระเขาไม่ส่งนะคะ